บ่ว่างมันขายของ
โอ้
ก็เลยเอา ไปคนเดียว คู่ก็มาที่หลายคนเลย
สองคู่แล้วเติมคู่นั่นก็ใส่คู่นี้
โอ้ย
เขียว
จะได้ทายคู่ก็มาอ่างลูกศิษย์เลย
เขียว เขียวจนเต็ม เอาเอาเสียงเสียงมันมันบ่เห็นเออ
เห็น อ๋อ
เออมันบ่มาเห็นเลย สาธุสาธุสาธ
เออแม่เออ ลูกมาขอบุญขอคุณวันครู
ุ เออ
อืม
ลูกศิษย์ ลูกศิษย์ผู้คือเสียงคือแม่นี่แหละอุ่นสาวอุ่นเรือนสาวน้ำยืน มาไหว้แม่คู่
ไอ้แม่สุขภาพแข็งแรงเด้อแม่ลูกเป็นหุ่มโพหุ่มใจให้ลูกให้เต่ารุ่นโดน
สาธุสาธุ สา
มันคู่ยกใส่เก่าเท่าใส่หัวลูกมาขอบุญขอคุณ สาธุสาธุสาธุ
สาธุให้ดังคือแม่ลูกหล่ะดังอยู่เสียน้ำยืนนั่นล่ะ
สาธุ ดังอยู่ดังอยู่บน
บ่ทันไปดังอยู่ใจดอกเอิ้นไปใจก็โอ้ยบ่ได้เกิดดอกหนูนี่ไปว่า
แม่สุขภาพแข็งแรง
เอิ้น เอิ้นไปก็บ่ได้เกิดดอกหนูนี่ไปว่า
นะคะ
โอ้ยคือหอดหลายเห็นมันล่ำแว่นแว่นอยู่มื้อใดมื้อนั้นก็ไปล่ำอันหมอแคนใหม่ก็ไปเป่า
ค่ะ
เป่าให้อีการ
อืมลูกกระใส่ใจน้องนั่นล่ะหมอแคนใหม่ไปย่ามไปลองวิญญาณหนาไฟ
ก็บ่ก็บ่อ้วนก็บ่จ่อยเนาะก็พอดีบ่
เป่าเดิน ไปนั่นเลย
หลาน
นาง
หลานสาว
บักลาบ่นี่ล่ะ
อีหล่าลูกบ่หำ
โอ้ยอีพอเอ้ยยกใส่เก่าเต่าใส่หัวเด้อผู้ผู้แรกลูก
อืม แม่ไหวแต่ละพ่อ แม่ก็ไหวเป็นลำดับไป ลูกก็ไหวแม่แม่ก็ไหวพ่อไป
จ้า
วันครูวันผู้ให้วิชาความรู้เฮา วันผู้ให้
เป็นผู้ให้
สมอง ทองเราได้หลายแล้วบ่
เด็กๆก้อนนั้นอีกอยู่แม่ก้อนเนี่ยก้อนยาว ก้อนยาวจะได้เนาะ
ก้อนยาว
ก้อนยาวขี้เหลามั้ง
โอ้สองเจ้าผ้าเชิญบ่
แม่
เดี๋ยวแม่อัดส่งให้
จ้ะแม่อัดเสียงสดให้ไว้เด้อลูกสิแกะ
อัดส่ง เอออัดอัน แต่เราอ่านหนังสือบ่ได้แต่ว่าเราป้องขนาดแม่ก็ได้ยอมอยู่
อืม
ต้องอัดเป็นคลิปส่งให้เรามันหลายอยู่ควันยาวยาวถ้าบุญตังเที่ยวได้บ่
ทำบุญตั้งเที่ยวแกละค่ะ
ฮะ
แกละเมืองเมืองเมืองศรีสะเกษมา
เออ
แกละค่ะ
ผู้สวงอยู่ศรีสะเกษอยู่ในเขตผู้สิงของเราน่ะ
ผู้สิ่งของเราแกละค่ะ
เออแค่เอา บัดยั่งบักสองเจ้า บักสองเจ้ามายาวหรอกบักสองเจ้าก็ค่อยค่อยอ่าน
ค่ะ
ค่อยค่อยอ่านบ่ยาวหนูนาหาก่อนสั้นๆตัว ก่อนยาวก็ได้ยาวแห้งเลยแต่ว่าเพิ่นผู้ตรงมับก่อนยาวบักลาย
โอ้มันลูกได้ก้อนยาวมันก็หลายก้อนอยู่ซุ่มมันเป็นเดินลูกเอากองเดินกองยาวซุ่มศาสนาพุทธซุ่มไอ้กาดำซุ่มอันนี้ลูกก็ได้อยู่
เออ เออได้ก็ได้
จ้ะสี่หาก้อนหกก้อนสิบก้อน
เก่งมากเลย พวก
ก็พอได้หากินนำล่ะแต่ว่าซุมื้อนี้มันก็ได้ไหลใส่แต่สิ่งแม่นก็บ่ค่อยได้ ประยุกต์เบิดมื้อเบิดอันนี้จนลงปานใด
เออ กระสิ่งได้บ่วะ
ค่ะก็นี่แล้วพอก่อนค่ะ
เออว่าสิถามอยู่ตัดสูตรนั่นตัดหันนั่นคือสั่งเอาบ่
สั่งเอาจ้ะแม่
สั่งสั่งใน Google บ่
แม่แม่อยากได้ซั่นบ่แม่สิใส่แนวใด
อยากได้อยู่หาอยากได้แบบลาม
เลิกๆคือของแม่จงบ่
เออ
เลิกๆของแม่จง
เอาเอาผีแดงให้เฮาผู้เฒ่าเนาะ
โอ้
เอาผู้เฒ่ามันก็ มีปีกมีหยังแต่ว่าดาบบ่เอา
ดากใหญ่แล้ว ดากใหญ่แฮงปีเห็นลุกขึ้นมาอีแม่คือดากใหญ่แท้
ดาบ โอ๊ยตัวกันยังว่าหกสิบกิโล
โอ้ยสมบูรณ์พูนผล
จังว่าสมบูรณ์ไปนะ
ค่ะ
คุณแม่ทำไมถึงสมบูรณ์แล้วก็ว่าไปล่ำสิเขาก็สมบูรณ์หลายเนาะเขาว่า ไปก็ก็อ้วนเนาะอ้วนก็โยยากแล้วบ่ปิวบ่แวงคือเก่าแล้วบัด
ค่ะ
โยก็ยากเลย
โอ้ยมาได้อน้องๆไปอยู่ไสล่ะไปน้ำเยินคือบ่โทรหาเอื้อย แน่ ผู้ใดล่ะไปน้ำเยินหนูนาบ่
อีลูกปลาก็บักโตเนาะมันไปหา
กุมภาหรือว่าสิอั่นเอาเวทีอันน้องไอดินบ่ว่า
บ่ว่างบ่
ค่ะ
มีจังไง
มีก็ได้เรียนสองงานนะ
อันนั้นดิ ของบักอันนั้นดิ